ส่วนเรื่องของไฟแดงนะครับ ถ้าแยกไหนมีไฟแดงไฟเขียวก็เหมือนบ้านเราเลยนะ นะครับ วิธีการขับนะครับ แบบนี้พอเปิด สวิตช์นะครับ ผมขึ้น ready ให้กำเบรกสองข้าง ให้กำเบรกสองข้างแล้วก็เร่งไปได้เลยนะครับ รถจะไม่มีเสียงเลยนะครับ รถจะไม่มีเสียงเงียบมาก ในคลิปนี้จะเห็นว่าผมก็ยังไม่กล้าบิดนะครับ เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ จนเจ้าหน้าที่เขามาบอกนะครับว่าขับได้นะครับ โอเคเราก็ขับมาเล่นนะครับ ตามสถานที่ที่เราอยากจะไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากกันอีกนิดนึงนะครับ ที่จีนเนี่ยเขาจะบีบแตรกันเสียงดังลั่นมาก เขาจะบีบกันบ่อยมากนะครับ แล้วก็ กฎจราจรเขาเนี่ย รู้สึกว่า มันจะมั่วๆนิดนึงนะครับ ก็คือใครจะเลี้ยวใครจะกลับรถตรงไหนเลี้ยวรถตรงไหนก็ได้นะครับ ก็ให้ระวังกันนิดนึงข้ามแยกข้ามอะไรก็ให้ระวังกัน รถชนด้วยนะครับ ให้มองรถดีๆก่อนนะครับ ผมก็ค่อยๆขับไปนะครับ ขับไปสักพักก็จะชิน